ทุกคนเงินหมื่นเฟส 3 มาแล้ว ใครที่อายุ 16 จนถึง 20 ปี เตรียมเฮกันได้เลย เพราะว่ารัฐบาลกำลังจะแจกเงิน 10,000 บาทเข้า Digital Wallet แต่ว่าจะใช้ยังไงต้องทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราพาไปดูแบบเข้าใจง่ายสุดๆ ก่อนอื่นมาดูกันก่อนว่าใครได้รับสิทธิ์เงินหมื่นนี้ เงื่อนไขมีแค่ข้อเดียวเลย นั่นคือต้องมีอายุ 16 ปี ถึง 20 ปี หรือเกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายน 2547 จนถึงวันที่ 16 กันยายน 2551 ง่ายไหมล่ะ ถ้าคุณเข้าเงื่อนไขเกณฑ์นี้ รับเงินหมื่นกันได้เลย พอเงินเข้าปุ๊บเนี่ย เราสามารถใช้จ่ายผ่านแอปธนาคารที่เข้าร่วมโครงการ แล้วก็จะใช้ยังไงก็ไม่ได้ยาก แค่เปิดแอปธนาคาร กดไปที่เมนู Digital Wallet จากนั้นก็สแกนจ่ายที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการกันได้เลย อย่างเช่นคุณอยากจะกินส้มตำแบบจัดขึ้นมา คุณก็แค่เปิดแอปธนาคารนะ สแกนจ่ายเงินปุ๊บ ได้ส้มตำแซ่บๆ มานั่งกินกันแบบฟินๆ แบบไม่ต้องพกเงินสดกันเลย แต่ช้าก่อนนะ จะใช้จ่ายที่ไหน อันนี้ก็ได้ใช่ไหม ไม่ใช่นะ ต้องเป็นร้านค้าขนาดเล็กในเขต หรือว่าอำเภอเดียวกับทะเบียนบ้านของเรา แล้วก็ต้องเปิด location ด้วย เพราะว่าระบบก็จะเช็คด้วยนะ ว่าเราเนี่ยได้ใช้จ่ายในพื้นที่ที่กำหนดหรือไม่ มีเงินหมื่นแล้วก็จริง แต่ถ้าใช้ผิดที่ก็ไม่ได้นะ เช่น ร้านทอง ร้านขายหวย ร้านบุหรี่ หรือสถานีบริการน้ำมันแบบนี้จ่ายไม่ได้แน่นอน แต่ถ้าใครยังไม่มีแอปธนาคารก็สมัครก่อนได้ เช่น ถ้าเกิดคุณมีบัญชีธนาคารกสิกรอยู่แล้ว ก็โหลด K Plus มา แล้วสมัครผ่านมือถือ ผ่านตู้ ATM หรือไปที่สาขาก็ได้ง่ายมากๆ และข่าวดี หลังจากเฟส 3 แจกเสร็จก็ถึงคิวเฟส 4 ที่ให้กลุ่มวัยทำงานอายุ 21 จนถึง 59 ปี ใครที่รอเงินหมื่นรอบนี้อยู่ อดใจรออีกนิดหนึ่ง สรุปเลยนะ เงินหมื่นเฟส 3 ใช้จ่ายผ่านแอปธนาคารได้ง่ายๆ แค่กด Digital Wallet แล้วก็สแกนจ่ายกับร้านค้าที่ร่วมโครงการ ใครที่ยังไม่มีแอปธนาคาร รีบสมัครด่วน แล้วมาใช้เงินหมื่นกันแบบชิวๆได้เลย